สวัสดีค่ะ ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official นะคะ พี่น้อง ตอนนี้เฮามาฮอดจอดถึงแล้ว กำลังสิเขาเลี้ยวเข้าไป ปากทาง ทางเขานวนครนะคะพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว
ว่างั้นเราเรียนอยู่ตลาดนวมิตร
โอ้ อันนี้มาเล่นอยู่นวนครค่ะพี่น้อง
ใกล้ๆกันเนี่ย
กำลังหาหม่องเขาอยู่
อีก300 เมตร
กำลัง
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยนวนคร
300 เมตรว่าซั่น
นิคม
รถก็หลายหลาย เอ้า
นิคม
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยนวนคร
ระวังแต่พวกยอดสอนมานี่แหละเห็นว่ารอจังหวะสวนมาเลย
นี่ อ๋อ นี่บอกเขาทางเขานี่บอกว่าไง
เดินทางต่อไปบนซอยนวนคร 5 กิโลเมตร
อื้อ อ๋อ ออกมาแล้วพี่น้อง ออกมาในซอยนวนครแล้วว่าซั่น อีกหนึ่งจุด
ซอยไงแต่ได้ถนน สามเลนสี่เลนมันก็ซอยเขา
อ๋อ โอ้คนนะ มันเป็นนิคมค่ะพี่น้อง
โรงงาน
โรงงานอุตสาหกรรม
โอ้งานจากมือนี่
งานเขา
สาวหน่อย
สาวหน่อยเขาอยู่วัน
แหมขึ้นลายเนี่ย
ระเบียบแน่ยังแน่
ลายสายอยู่
บายเป็นสับลาบอยู่พี่น้อง
บ่ายเป็นสาบลาบอยู่วันนี้
<laughs> จักสิเบิ่งอันใดแน่เป็นอันใดแน่
จะผู้ใดเหรียญเนี่ยผู้ใดสู้เนี่ย
<laughs> ผู้เบิ่งก็สนุกเบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ย
<coughs> ผู้เอาเงินสนุกเอาเงิน
เอาพุ่นนะ
นี่เริ่มจากนี้ตัวนี้ยังโมแมนนี่ตัวนี้ยังโมแมนอันนี้มองจอดรถโรงงานเขา
จิก สาวหน่อยวันที่2 3แม็กยัง
ปฐม
หาปฐม
ลาวานูนม่นแค้น
โอ้ยเป็นมองลานจอดรถอรนุช
โอ้ทีมงานเอาละชุดเอาละนุ
อรนุช นะ รถ
บอกไปแล้วโรงงาน
ผู้ใดอยากได้รถมาเอาพี่น้องหลายแห่ง ต้องเอาไปอีกนานส่ำใดพ่อใหญ่ อีกจักกิโลพ่อใหญ่
ใช่
ของเฮามองเล่น
บ่พอกิโล
อ๋อ สิฮอดแล้วพี่น้อง
เนี่ยเห็นปั๊มปตท.ก็ว่าแม่นโลด
โอ้ข้างปั๊มปตท.
สนามขางปั๊มปตท. นี่แหล้วติดกับโรงไฟฟ้าเนี่ย นี่เริ่มแล้วซ้ายมือนี่
เออนี่เห็นแล้วนี่พี่น้อง นี่
โรงงานเริ่มตรงนี้แล้ว
สวนสนุกนี่ละพี่น้อง
จากนี้ไป แม่นเลยซ้ายมือนี่ อันเนี้ย อันเนี้ย
ทางเลี้ยวเลี้ยวทางใดล่ะพ่อใหญ่
หรือหลังปั๊ม
โอ้หลังปั๊ม
อีก200 เมตรเลี้ยวซ้าย
โอ้ ย
พวกใหญ่ไพศาล
ของกินของอยากหลายค่ะพี่น้องนี่
หลายปวด สำคัญละเงินแต่มีไหม
นี่เด้ปั๊ม
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
มีการใส่มาแล้ว
โอ้ผู้ใหญ่การใส่ ว่าไปแล้วสิไปจับกล้องแล้วถ่ายคลิปรถบัสแล้ว
มีการใส่
100 เมตรกลับรถ
นี่เด้รถจอดนี่บ่
กลับรถ
รถบัสก็สิจอดอยู่หลังนี่บ่พ่อใหญ่หรือว่ามันเป็นหม้องอันนี้
โอ้ว่าเขาสิ เปลี่ยนระบบก่อนตั้งเวทีแนวใดอีกเบิ่งก่อน
อ๋อ
ผู้มาฮอดก่อนเขาก็สิตั้งหลักตั้งท่าแล้วตัว
ยังบ่เห็นพ่อใหญ่รัฐ
เออบ่เห็นดอกงานใหญ่งานหลายปานใด
จะเราไปจอดหลีไสบ่
แม่น
ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร
นี่ของเฮาเขาคือหม้องนี้
เขาไปก่อนบ่เฮานี่บ่
แม่นนี่ซ้ายมือ
ระวังมอเตอร์ไซค์เด้ เขาทางหน้าก็บ่ได้บ่
โอ้ยมีหม้องเขามีเขาเนี่ย
อ๋อพี่น้องเดี๋ยวเด้อ
เอาเขาให้เกียรติเฮาแล้ว
บ่ให้เกียรติเฮาแล้ว
เขาให้เกียรติรถหมอลำแล้ว
รถหมอลำสิเข้ากันพี่น้อง
แต่ว่าคันนี้ไม่ให้เกียรตินะครับ
ได้
คันนี้ไม่ให้เกียรติ
อันนี้ คุณพญารัตน์เราประจำการ พญารัตน์ประจำการ
มันมีคันให้เกียรติกับคันไม่ให้เกียรติ
คือได้ถอยมาไกลพี่ รถ อันนี้มองเขารับฝากรถ
แล้วไปหม่องรถการใส่พุ่นละจอดก่อน
อีก 100 เมตรเลี้ยวซ้าย
จึงว่ากันเนาะ
โอ้ลูกๆต้องนอนแถวแถวข้างกำแพงคอนโด
อืม
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
อาจารย์ก็บ่มีที่นอนเนาะ
โอ้ โอ้
<laughs>
อยากยิ้มหวานบ่
อีก400 เมตร เลี้ยวซ้าย
โอ้ เอาละ ทีนี้
สิริ
นี่หม้องอาบน้ำเจ้าต้องมาย่างไกลๆ
สิริบอกใส่ บ่
โอ้โห
เขารับจ้างบ่
แล้วบ่หัวเอื้อนนี่ มันเป็นช่องเข้าไป
อืม อ๋อพักผ่อนก่อนยังว่ากัน ทุกเทื่อสิหันหน้าไปทางพุ่นบ่พ่อใหญ่
หันหน้าไปทางพุ่นละโรงงาน
ถนนบ่
โรงไฟฟ้า
โอ้ แต่ว่าเทื่อ นี่สิได้หันหน้าไปทางไหนเนาะ อ๋อพี่น้องเบิ่งสถานที่นำกัน
ปกติก็สิจอดอยู่ที่แถวนี่ล่ะแต่ผู้ใหญ่การใช้บ่ทัน ยังไม่รู้ว่าจะได้เข้าตรงไหน เอาให้ลูกๆได้พักก่อน
ดูพักก่อน
นาทีแถวรถนั่นแหละรถไอ้นั่นนะ รถต้นวิมุลชัยนะ
ใช้ดูตุ่นอยู่ไสล่ะ ไปต่อดากพญารัตบ่ พญารัตก็คือจั่งเฮากับลูกลูกเฮาก็ลง ทีนี้เขากั้งสังกะสีไว้แล้ว
หลังเวทีอาจจะอยู่แถวรถบัส
เออ อ๋อพี่น้อง เขาอ้อมสังกะสีหยังไว้เรียบร้อยแล้ว อ้าว มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้อง สนามที่ทำการแสดงณวันนี้ เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้ายสิริว่าฮอดแล้วสิริเอ่ย พู้นน่ะพี่น้องสนามกว้างคัก เวทีของหยังน้อเพิ่นตั้งไว้แต่เก่า สนามกว้างแรงพี่น้องเอ้ย เอ้า ใครแหน่มีร่มให้อันนี้ สวัสดีโชเฟอร์ มาถึงแล้วสุดยอด คลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ